ผมมี ข้อมูลดีๆจาก พี่ฟอง พี่ฟองคือฟองสนานจามอนจันทร์ พี่ฟองสนานเคยเป็นนักข่าวของกรมประชาสัมพันธ์เป็นข้าราชการตัวน้อยๆที่ประจำอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล คนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมเนี่ยคงจะเคยเห็นพี่เขาตัวเล็กๆสะพายเครื่องบันทึกเทปเครื่องบันทึกเสียง แล้วก็เดินไปถือไมค์สัมภาษณ์คนนู้นคนนี้ที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อสัก สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว พี่ฟองเป็นข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์คนหนึ่ง ที่ถูกระบอบทักษิณ เล่นงาน สุดท้ายพี่ฟองต้องลาออก แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นนักโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆพี่ฟอง ศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ไม่ได้บอกใคร พี่ฟองจบนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พี่ฟองพูดถึงการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผมขออนุญาตที่จะหยิบยก เอาที่พี่ฟองได้ให้สัมภาษณ์กับทางท็อปนิวส์ มาพูดอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ย ไปร่วมกัน ทำให้คำทำนายของพี่ฟองเป็นจริงในวันที่แปดกุมภาพันธ์ พี่ฟองบอกว่าอย่างนี้นะครับ การเลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์ ประเทศไทยจะได้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศอย่างแน่นอน อันนี้เป็นการพูดเอาไว้ เมื่อวันที่สอง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำว่ารัฐบาลชุดใหม่ก็หมายถึงรัฐบาลชุดใหม่นั่นแหละครับไม่ใช่รัฐบาลชุดปัจจุบันนี้แต่จะเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่เดี๋ยวตามให้ติดครับ พี่ฟองบอกว่าการเมืองรอบนี้ถือเป็นปีของกลุ่มขั้วอำนาจเก่า ที่จะกลับมามีบทบาทเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ขณะที่พรรคการเมืองบางพรรคจะถูกเบียดออกจากสมการอำนาจไป เท้ง พี่ฟองบอกว่าจะเป็นนักการเมืองที่มีอิทธิพล และได้รับการพูดถึง สูงมาก รวมถึงยังมีแนวโน้มที่จะได้คะแนนเสียงเป็นจำนวนมาก แต่ว่าดวงเนี่ยไม่ถึงขั้นจะก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบนี้ อีกทั้งช่วงตั้งแต่หลังวันเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ยังมีเกณฑ์ต้องเผชิญกับแรงเสียดทานคดีความหรือว่าเหตุการณ์ที่จะกระทบต่อบารมีและตำแหน่งในทางการเมือง ขณะที่พรรคส้ม แม้ว่ามีแนวโน้มจะได้คะแนนเสียงอยู่ในระดับสูง แต่ว่าตามดวงเนี่ยยังไม่ใช่พรรคแกนนำ ในการจัดตั้งรัฐบาล มีโอกาสที่จะต้องไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน ส่วนอนุทิน ส่วนอภิสิทธิ์ก่อนดีกว่านะครับ อภิสิทธิ์ มีสัญญาณจะได้ตำแหน่งสำคัญทางการเมืองในช่วงกลางปี สองพันห้ ร้อยหกสิบเก้า แต่ แต่อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยอาจจะเป็นบทบาท ในฝ่ายนิติบัญญัติ หรืออาจจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ ส่วนยศชนันจากพรรคเพื่อไทย ดวงมีทั้งคุณและโทษ มีทั้งมิตรมีทั้งศัตรูเป็นจำนวนมาก ทำให้โอกาสทางการเมืองเนี่ยถูกหักล้างกันแม้ยังมีลุ้นแต่ภาพรวมยังเป็นรองอนุทินชาญวีรกูล อนุทินชาญวีรกูล พี่ฟองบอกว่าเป็นบุคคลที่ดวงการเมืองโดดเด่นที่สุดในช่วงนี้ โดยเฉพาะช่วงเลือกตั้งและหลังเลือกตั้ง ดาวประจำตัวให้คุณแรงมาก จะมีโชคใหญ่และแรงสนับสนุนจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมสูงมาก ดังนั้นอนุทินเนี่ยจึงมีโอกาสจะได้ลุ้นตำแหน่งสำคัญระดับสูงและอาจจะเป็นจุดพีค หรือว่าจุดสูงสุดในชีวิตทางการเมืองภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ พี่ฟองบอกว่าการพยากรณ์เป็นเพียงการอ่านดวงชะตาซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายขึ้นอยู่กับการกระทำการตัดสินใจและปัจจัยทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ท่านผู้ชมครับ ผมหยิบยกเอาคำทำนายของพี่ฟองสนานซึ่ง เป็นคำทำนายในเชิงโหราศาสตร์ไม่ได้แปลว่าคิดไปเองนะครับ แต่มันมีศาสตร์มีตำราของโหราจารย์ทั้งหลายเขาถึงเรียกว่าโหราศาสตร์หรือว่าวิชาที่เกี่ยวกับการทำนายทายทักต่างๆหยิบยกขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ท่านผู้ชม พอจะสบายใจขึ้นบ้าง ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ที่จะมีหน้าที่นำพาประเทศนี้คือประเทศไทยของเราเนี่ยเดินต่อไปข้างหน้า อย่างสง่างามบนเวทีโลก ชื่ออนุทินปรากฏแรงที่สุดแต่ว่าในทางทำนายเขาจะไม่ฟันธงกันหรอกครับท่านผู้ชมครับว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้เพราะมันผิดตำราโหราศาสตร์ เขาจะบอกแต่เพียงว่าคนนี้มีโอกาสยังไงได้หรือไม่ได้อย่างไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่พี่ฟองบอกไปนั่นแหละครับ ว่าปัจจัยการเมืองเนี่ยมันจะมีอีกเยอะ เพียงแต่ตามดวงชะตามันเป็นอย่างนี้ ว่าสิ่งที่พี่ฟองพูดถึงเนี่ย มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ถ้าคนไทยเราพร้อมใจกันไปใช้ สิทธิ์ของท่านในการเลือกตั้ง วันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้ เหลือเวลาอีกสามวันครับ สามวันเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องตัดสินใจอะไรอีกต่อไปแล้วเพียงแค่ท่านไปนั่งอยู่หน้ากระจกในบ้านของท่านเงียบๆคนเดียวแล้วท่านถามใจตัวท่านเอง ว่าท่านรักชาติไหม ท่านรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักสามสถาบันของชาตินี้บ้านนี้เมืองนี้ท่านรักไหมครับ ท่านรักไหมครับ ถ้าเกิดท่านรักชาติเป็นตัวตั้ง ท่านไม่ต้องถามอะไรต่อเลยครับว่าพรรคไหนท่านควรจะเลือกพรรคนั้น ท่านถามตัวเองต่อก็ได้ถ้าเกิดท่านยังไม่แน่ใจ ว่าพรรคที่ท่านรักเนี่ยมีโอกาสไหมล่ะครับที่จะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ผมย้ำนะครับเราเลือกเนี่ยเลือกเพื่อให้ภูมิใจไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะ พรรคการเมืองพรรคนี้ในสถานการณ์เช่นนี้อนุทินชาญวีรกูลเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับถามใจท่านเองเถอะครับ ถามใจดวงน้อยๆของท่านเถอะครับ พรรคที่ท่านรัก ไม่มีโอกาสจะได้เป็นฝ่ายค้านไม่มีโอกาสจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแน่ๆท่านจะยอมสลัดรักสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ แล้วหันมาพร้อมใจเลือก พรรคภูมิใจไทย ให้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ผมพูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าผมจะเรียกให้ทุกคนมาเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ คนที่สลัดรักไม่ได้มีไหมมีครับ รักไม่ได้รักอย่างหัวปักหัวปั๊มยังไงก็ถอนตัวไม่ขึ้นท่านรักของท่านต่อไปเถอะครับไม่มีใครว่าอะไรท่านหรอกครับตามสบาย แต่คนที่พร้อมจะสลัดรักเป็นการชั่วคราว แล้วหันกลับมารักชาติ บ้านเมือง ให้เดินหน้าต่อไปข้างหน้า ท่านทำซะ ถามใจตัวท่านเองครับไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อผมครับ แต่ถามใจตัวท่านเองนั่งเงียบๆคนเดียวแล้วถามใจตัวเองว่าเราจะเอาชาติเป็นหลักไหมถ้าเรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เรารักสถาบันหลักๆของชาติสามสถาบันที่ว่านี้ คงไม่ต้องบอกนะครับว่าท่านควรจะไปเลือกหมายเลขอะไร วันนี้ผมหยิบยกเอาพฤติกรรมของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ผมหยิบยกเอาไอซ์รักชนกกับกรณีประกันสังคม ผมหยิบยกเอาพฤติกรรมของพรรคประชาชนที่ถูกยุบพรรคมาแล้วสองครั้งสองครา ผมหยิบยกเอาคำพูด เป็นพุทธพจน์ที่บอกว่าคนโกหกไม่ทำชั่วไม่มี ทั้งหมดเมื่อเอามาหลอมรวมกันแล้วเนี่ย มันน่าจะเพียงพอที่จะทำให้หัวใจน้อยๆของท่าน เปลี่ยนความคิด แล้วหันมาเอาชาติเป็นหลัก เลือกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เท่ากับประเทศไทยเดินหน้าต่อไปอย่างสง่างาม ผมจะไม่กล่าวโจมตีพรรคอื่นเขานะครับเพราะว่าไม่มีประโยชน์ที่จะพูดถึง แต่เรากำลังจะเดินหน้าไปด้วยกันท่านผู้ชมที่รักครับ ประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ มันได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนกันสักทีหนึ่ง เราไปหลงงมงายอยู่กับพรรคส้มมาโดยตลอดคนไทยสิบสี่ล้านเสียงที่เคยเลือกพรรคส้มเมื่อการเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ท่านไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับ ผมย้ำนะครับไม่ได้ทำผิดอะไรทั้งสิ้น ท่านอาจจะด้วยอารมณ์ของท่านในขณะนั้นท่านอาจจะด้วยกระแสของท่านในขณะนั้นท่านไม่ได้ทำผิดอะไรครับ แต่เมื่อการเลือกตั้งออกมาแล้วผลการเลือกตั้งพรรคประชาชนได้คะแนนเป็นลำดับที่หนึ่งซึ่งผมย้ำว่าไม่ใช่พรรคที่ได้คะแนนเป็นเสียงส่วนมาก ย้ำนะครับผู้คนในสังคมนี้ยังไม่เข้าใจแล้วก็ไปเชื่อพรรคประชาชนบอกว่าเราเคยได้เสียงข้างมากมาแล้วไม่ใช่ คุณได้แค่ร้อยไม่เกินร้อยห้าสิบเสียงข้างมากมันต้องเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดครับ ไม่ใช่เสียงข้างมากครับ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้สิทธิ์ของตัวเองเลือกพรรคประชาชนในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านไม่ได้ทำผิดแต่ประการใด แต่ท่านหันหลังกลับมานะครับ แล้วเราคนไทยทั้งแผ่นดิน เราจะมาเปลี่ยนประเทศไทยในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ เปลี่ยนด้วยการไม่เลือกพรรคประชาชนแต่หันมาเลือกพรรคภูมิใจไทยแทนเพื่อส่งอนุทินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยประเทศไทยจะได้เดินหน้าต่อไปได้โดยที่ไม่มีใครมาขัดขวางเจ้าหน้าที่ทหารในการจัดการกับเขมรอีกต่อไป เปลี่ยนครับท่านผู้ชมครับ เปลี่ยนวันที่แปดเปลี่ยนจากพรรคประชาชนเป็นพรรคภูมิใจไทยเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งถ้าจะให้ดีเข้ามาเป็นเสียงส่วนมากในสภาผู้แทนราษฎรของไทยยิ่งดีวันที่แปดไปเปลี่ยนกันครับ